ใครอยากมีเครดิตดีต้องฟังทางนี้ครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมครับไปวางแผนทางการเงินกันหน่อยนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องราวของการขอสินเชื่อ จะวางแผนอย่างไรให้การขอสินเชื่อนั้นผ่านฉลุยครับ จากข้อมูลของธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนะก็มีการระบุนะฮะว่าเกี่ยวกับเรื่องราวของแนวทางครับการเตรียมความพร้อม การขอสินเชื่ออย่างไรให้ผ่านฉลุย อย่างแรกครับต้องบอกว่าข้อหนึ่งครับต้องเป็นการจ่ายหนี้ครับชำระบิลให้ตรงเวลา หลายคนเองก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าคะแนนเครดิตสกอร์ครับมีผลอย่างมากต่อการที่ธนาคารและสถาบันการเงินครับพิจารณาอนุมัติสินเชื่อ และหนึ่งในปัจจัยนะสำคัญครับที่จะนำไปคิดคะแนนเครดิตสกอร์ก็คือโอกาสครับในการผิดชำระหนี้ และหากคุณเองครับเป็นคนที่มีเครดิตดีนะครับได้รับอนุมัติครับสินเชื่อตามต้องการแล้ว คุณเองครับจะต้องชำระหนี้ให้ตรงเวลาครับไม่เคยมีประวัติการชำระหนี้ที่ค้างชำระ และที่สำคัญครับต้องไม่มีประวัติครับการชำระหนี้นะฮะ ต้องบอกว่าเป็นการผิดชำระหนี้ออกไปนะเพื่อป้องกันไม่ให้มีประวัติการชำระหนี้ที่โผล่ออกมาในระบบของ CreditBureau ครับ ข้อสองครับต้องจ่ายหนี้ให้ครบครับและหลีกเลี่ยงการจ่ายขั้นต่ำข้อนี้สำคัญนะฮะต้องบอกว่าหลายคนเองครับก็ใช้บัตรเครดิตครับในการรูดซื้อสินค้าและก็ใช้บริการครับอยู่เป็นประจำก็ต้องแนะนำท่านผู้ชมนะครับว่าเราเองครับต้องจ่ายบัตรเครดิตให้ครบตามยอดที่ธนาคารหรือว่าสถาบันการเงินครับมีการเรียกเก็บนะฮะเพื่อแล้วก็หลีกเลี่ยงครับการจ่ายขั้นต่ำนะฮะเพื่อป้องกันไม่ให้ดอกเบี้ยเพิ่มพูนครับแต่หากเรานะฮะจ่ายไม่ไหวจริงๆครับเราเองก็ควรที่จะต้องบอกว่า ชำระหนี้ครับชำระบัตรเครดิตนั้นให้เกินกว่ายอดขั้นต่ำที่ธนาคารกำหนดครับวิธีนี้นะฮะต้องบอกว่านอกจากจะลดปัญหาดอกเบี้ยบัตรเครดิตแล้วนะฮะยังช่วยรักษาคะแนนเครดิตของท่านผู้ชมด้วยครับ ต่อมานะฮะก็คือเรื่องราวของข้อสามครับการจัดการแผนทางการเงินอย่างเป็นระบบครับวิธีนี้นะฮะต้องบอกว่า คะแนนเครดิตนะครับก็ต้องบอกว่าคะแนนเนี่ยจะสอดคล้องครับกับพฤติกรรมของการใช้จ่ายของท่านผู้ชมครับหากคุณนะฮะว่าไม่มีการวางแผนที่ดีครับตัวเลขเครดิตสกอร์ครับของคุณนั้นก็อาจจะมีน้อยกว่าคนที่วางแผนการเงินมาเป็นอย่างดีครับส่งผลนะฮะต่อการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อครับของธนาคารหรือว่าสถาบันการเงินได้นะไม่มากก็น้อยครับฉะนั้นนะฮะเราเองต้องบอกว่า หากคุณนะฮะต้องการเป็นคนที่มีเครดิตดีครับเราเองก็ต้องมีการวางแผนทางการเงินนะฮะเพื่อที่จะในอนาคตนั้นจะได้ขอสินเชื่อแบบผ่านฉลุยครับ ส่วนเรื่องราวของคนที่ติดบูโรนะฮะจะทำให้การขอสินเชื่อผ่านหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามกันครับ